สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SunshineTarot นะคะ ปาฏิหาริย์ใดนะคะที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่คาดฝันนะคะ เข้ามาแล้วตั้งจิตอธิษฐานสื่อพลังงานมาที่หน้าไพ่พี่หมอนะคะ ช่องพี่หมอดูได้ทุกเพศทุกวัยแทนเพศกันเอาเองนะคะ และก็ถ้าใครเชื่อในศาสตร์ของยิปซีไพ่ทาโร่บอกเลยนะคะว่าไพ่เขามีความขลังและก็ความอาถรรพ์ในตัวของเขาเองนะคะ ค่อนข้างที่จะตรงและแม่นยำต่อผู้ที่รับฟังคำทำนายนะคะไพ่ไม่โกหกใคร และไพ่ก็ไม่ตอบเอาใจใครนะคะ เข้ามาแล้วไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่มีเรื่องบังเอิญเกิดขึ้นในโลกนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานสื่อพลังงานมาที่หน้าไพ่พี่หมอ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำตัวทุกท่านที่มาเจอคลิปนี้ขอเปิดพลังงานไพ่ให้ออกมาตรงกับทุกท่านนะคะ โอเคนะ ปาฏิหาริย์ใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบคาดไม่ถึงเลยนะคะ ว้าว Ten of Cups ทุกคน พลังงานสิบถ้วย Abundance สุดๆ พลังงานที่เป็นพลังงานธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง หรือใครที่แบบเหมือนรอครอบครัวสุขสันต์นะ การมั่นหมายแต่งงานการเฉลิมฉลองกับครอบครัวกันอยู่กับครอบครัวนะ พลังงานสวยงามมากเลยนะคะ พลังงานที่อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟือนะคะ พลังงานกับคนที่เกิดในลงท้ายด้วยเลขศูนย์หรือพลังงานที่เกิดในวันที่สิบอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ Nine of Cups สุดยอดค่ะทุกคน พลังงานธาตุน้ำมาสูงมากเลยนะคะ ตรงลงท้ายด้วยเลขเก้าที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ชีวิตคุณจะมีความสุขสบายมากยิ่งขึ้น การหันมารักตัวเอง การอยู่กับครอบครัว มีครอบครัวที่อบอุ่นนะ มีคนรักที่เอาอกเอาใจซึ่งกันและกัน คุณจะมาเหมือนลักษณะมีความสุขสบายใจมากๆ ความร่ำรวย ความเป็นเศรษฐีนะคะ การทำงานเกี่ยวกับระบบน้ำ มีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือร้านอาหารอย่างเงี้ยค่ะ ธุรกิจจะมั่งคั่ง ร่ำรวยมากยิ่งขึ้นนะคะ จะนำพาคุณไปพบเจอเหมือน ความสุขสบายอะค่ะ ความสุขสบายนี่มาสูงมากเลยอะพลังงานถ้วยเนี่ยค่ะ พลังงานสิบถ้วยกับเก้าถ้วยนะคะ Four of Wands Four of Swords ค่ะ พลังงานสี่ดาบ พลังงานนี้หมายถึงว่าพลังงานตรงกับคนที่เกิดธาตุลมได้ด้วยนะคะ ลงลงท้ายด้วยเลขสี่ คนที่เกิดลงท้ายด้วยเลขสี่ พลังงานที่อยู่ในความคือว่า นิ่งเงียบการร้องขออธิษฐาน ความสุขสบายใจอยู่ในส่วนของตัวเองอยู่ในส่วนการเอ่อเหมือนการพักผ่อนเยียวยาจิตใจหรือการท่องเที่ยวหาเวลาเขาเรียกว่าพักร้อนให้กับชีวิตของตัวเองณตอนนี้นะคะ พลังงานปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับคุณคือความสุขสบายมากยิ่งขึ้นในชีวิตนะคะ ว้าวสุดยอดมากเลยทุกคนนะคะว้าว The Moon นะการร้องขออธิษฐาน ความผิดหวังเสียใจที่ผ่านมานะคุณจะเรียกว่าร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบนบานสิ่งใดไว้จะประสบความสำเร็จ คุณมีเขาเรียกว่าเป็นคนมีเซนส์มีสัญชาตญาณที่ดีนะเป็นคนที่มีความฝันแม่นด้วย พลังงานตรงกับคนที่เกิดราศีมีนหรือเกิดในเดือนมีนาคมนะคะ พลังงานที่ลุกขึ้นมาเหมือนมีพลังอำนาจบางสิ่งบางอย่าง ช่วยให้คุณหลุดพ้นจากความผิดหวังความเสียใจ ความคลุมเครือนะที่ผ่านมานะคะ เนี่ยยิ่งทำบุญกับน้องหมาน้องแมวจรจัดด้วยปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณแบบคาดไม่ถึงแล้วก็ไม่คาดฝันเลยทีเดียว ว้าว Three of Wands การเริ่มต้นใหม่ การริเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆ ครอบครัวนะการเหมือนรักทางไกล การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลงนะการได้อยู่กับคนรักนะเป็นรักต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาเนี่ยต่างประเทศอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ การเริ่มต้นการงานใหม่ๆ การวางอนาคตให้กับชีวิต เป็นพลังงานที่สวยงามมาก พลังงานเกี่ยวกับคนที่เกิดธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู คนที่เกิดลงท้ายด้วยเลขสามนะคะ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือความสำเร็จในเรื่องของการงานความรักนะคะ แล้วก็การมีชีวิตครอบครัว นะที่สุขสบายนะพร้อม แก้วแหวนเงินทองบ้านรถที่ดินอย่างเงี้ยเหมือนมาครบเลยอะที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณนะคะ ว่าเอาปาฏิหาริย์สุดยอดมากเลยค่ะ ทุกคน Nine of Swords พลังงานเก้าดาบจะมีการเหมือนปิดจบปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ ปิดจบหนี้สินที่คิดมากที่เครียดที่กังวลที่ผ่านมานะ ทุกอย่างจะจบสิ้นลงหลังจากนี้ไปนะคะ พลังงานนี้นะคะ ทุกอย่างจะเหมือนกันเป็นการเริ่มจบเพื่อที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ พลังงานคนเกิดธาตุลม ลงท้ายด้วยเลขเก้ามาสูงมาก นะพี่หมอบอกเลย ว้าว The Hierophant พลังงานจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้โชคให้ลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรนะพลังงานครูบาอาจารย์นะใครขอเทพที่เป็นเหมือนพ่อปู่ฤาษีพ่อแก่อย่างเงี้ยค่ะ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นองค์ผู้ชายนะคะ เป็นนักบวชนักรบอย่างเงี้ยที่คุณเคารพนับถือนะคะ คุณจะได้รับความสำเร็จอย่างมากมายมหาศาลสำหรับใครที่เรียนสูงก็จะได้รับเกียรตินิยมจบด็อกเตอร์ได้ครูบาอาจารย์นะคะ เป็นครูบาอาจารย์ก็มีลูกน้องบริวารได้รับตำแหน่งที่สูงสุดในหน้าที่การงานนะคะ พลังงานคนที่เกิดในราศีพฤษภได้ด้วยค่ะทุกท่าน นะคะเนี่ยที่จะเกิดแบบปาฏิหาริย์สูงสุดแบบที่พี่หมอเห็นเลยนะคะ ประมาณเดือนพฤษภาคม เดือนมีนาคมคือเดือนนี้เลย ที่คุณคาดไม่ถึงและก็ไม่คาดฝันที่จะเกิดกับขึ้นกับคุณนะคะ ว้าว อัศวินไม้เท้าความมั่งคั่งมั่นคง ในหน้าที่การงานการเงิน ความเป็นเจ้าคนนายคนนะคะ มีลูกน้องบริวารที่เคารพนับถือเห็นไหมคะ คุณเป็นคนที่มีหน้ามีตา มีคนเคารพนับถือ มีชื่อเสียงทำธุรกิจก็เป็นธุรกิจที่ขยับขยายใหญ่โตนะคะ เป็นธุรกิจที่แบบ มากมายมหาศาลที่จะทำเงินให้กับคุณนะ ต่อไปนี้จะมีเงินเก็บเงินใช้ มีลูกน้องมีบริวารเป็นผู้บังคับบัญชาเลยนะคุณเนี่ย พลังงานที่ว่าเหมือนชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ พลังงานที่เหมือนมีไม้เท้ากายสิทธิ์อยู่กับมือคุณผู้ชาย ผิวลักษณะเหมือนคนศพผิวขาวแล้วก็ผิวสองสีนะที่ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ พลังงาน สามสิบห้า ปีขึ้นไป อายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปถึง ห้าสิบ บวก คุณมีความสำเร็จสูงในธุรกิจการงานของคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ อย่างแบบคุณคาดไม่ถึงไม่คาดฝันปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ยิ่งใครไปร้องขอเหมือนพระนารายณ์พระศิวะ อย่างเงี้ยนะคะ พระกฤษณะ ท่านจะบัง ให้คุณได้ประสบความสำเร็จในพรอันนี้อย่างสูงส่งมหาศาลมาก ขอเน้นย้ำเลยว่ามหาศาลจริงๆ ว้าว Page of Cup เป็นข่าวสารที่ดีในชีวิตมาก ทำบุญเกี่ยวกับเขาเรียกว่า ปล่อยปล่อยปลานิดหนึ่งนะคะ ปล่อยปลาหน้าเขียงตามวันเดือนปีเกิดอายุทำบุญให้กับตามกำลังวันเกิดนะคะ อย่างนี้ก็ได้ด้วย แล้วก็ทำบุญน้องหมาน้องแมวจรจัด ปาฏิหาริย์มันจะส่งผลสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ พี่หมอบอกเลยแบบล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลยที่คนมาเจอคลิปนี้เป็นข่าวดี คุณเป็นคนที่เนี่ย The Moon กับ The Page of Cup นะคะ พลังงานเด็กถือถ้วยคุณให้เชื่อในสัญชาตญาณตัวเอง เป็นคนมีสัมผัสที่หกที่ดีมากๆนะคะ การรออะไรริเริ่มสิ่งใดๆจะสำเร็จในชีวิต ปาฏิหาริย์ได้บังเกิดเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ การมั่นหมายแต่งงาน การ มีชีวิตคู่ที่ดีที่มาช่วยอุดหนุนนะคะ ที่มาช่วย support ทุกสิ่งทุกอย่าง อาจจะพบเจอคนรักสายเปย์ด้วย ปาฏิหาริย์ ที่จะเจอ ว้าว Two of Pentacles พลังงาน Infinity พลังงานความรัก อะไรที่ไม่จบไม่สิ้นนะคะ คุณจะได้เหมือนการเงินของคุณหมุนเวียนไหลคล่องมากยิ่งขึ้นนะคะ จากที่ไม่มีเงินเก็บจะมีเงินเก็บ จะมีเงินปลดหนี้ปลดสินนะคะ มาดูไพ่ใต้สำรับนะคะ ทุกคน ว้าว Queen of Swords มีความชัดเจนเกิดขึ้นกับชีวิตร้องขอพระแม่ลักษมี พระแม่อุมาเทวี พระแม่กาลี พระแม่สุรวดีนะทุกคนจะได้รับประสบความสำเร็จอย่างสูงส่งมหาศาลนะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยเป็นเหมือนถ้าคุณผู้ชายก็ได้คนเหมือนลักษณะมีนารีอุปถัมภ์นะคะ เป็นคุณผู้หญิงก็จะมีหน้าที่การงานที่แบบสำเร็จตามที่คุณคาดหวังคาด หมายไว้ในชีวิตของคุณนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากนี้พลังงานธาตุลมธาตุดินมาสูงมากเลยนะคะมังกรพฤษภกันนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และนี่มันเป็นคำทำนายของคุณ เดี๋ยวมาเช็คพลังงานว่าจะตรงกับคนที่เกิดวันอะไร เพราะไม่มีออกมาเลยเนาะ นะคะ จะมีแต่วันที่ออกมานะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ พลังงานนี้ปาฏิหาริย์นี้เกิดขึ้นกับคุณแบบไม่คาดฝัน วันพฤหัสบดีค่ะ วันเสาร์ค่ะ วันเสาร์มาแรงมากช่วงนี้ทุกคน วันอังคารค่ะ โอเค มาดูสิ ราศีออกมาแค่ ราศีพฤษภกับราศีมีนจะมีราศีใดเพิ่มเติมบ้าง นะคะ โห ราศีพฤษภไม่พ้นเลยค่ะ โอ้สุดยอดพลังงานสูงมากนะคะ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ราศีตุลค่ะ ราศีมีนมา confirm ค่ะทุกคน พลังงานไพ่ของพี่หมอบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะตรงและแม่นยำมากๆเลยค่ะนะ ราศีมังกรค่ะ นักธุรกิจ ราศีธนู อ่ะ ราศีกันย์ทุกคนพลังงานมาแบบสุดยอดเต็มมาก ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่คาดฝัน การงาน ความรักความสุขสบาย เขาเรียกว่าความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณ การเงินปิดจบหนี้สินนะคะ แล้วก็จะได้คนมา support ดูแลนะ การงานจะเจริญรุ่งเรืองเติบโตแบบอย่างคุณคาดไม่ถึง โดยเฉพาะคนที่จะเริ่มงานในธุรกิจขยับขยายไปต่างประเทศอย่างนี้นะคะ พี่หมอบอกเลยว่าโดดเด่นและเด่นดังมาก แล้วก็ประสบความสำเร็จสูงมากเลยนะคะ อย่าลืมทำตามที่หน้าไพ่แนะนำนะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีรวยรอดปลอดภัย มีชัยชนะและสำเร็จในทุกด้านที่ปรารถนา เม้นไลค์แชร์กดติดตามให้กับช่องพี่หมอ หรือใครอยากจะ support กล่องของขวัญก็สามารถกดกล่องของขวัญใต้คอมเมนต์ให้